สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้เราจะมาชมวิธีต้มหน่อไม้นะคะ คุณนะวิธีธรรมชาติพี่น้องควรตรวจตรวจตรวจหมูก็ดูดูขยันหมั่นเพียร เฮ็ดสู่กิน <laughs> คุณ โอ้เธอมาเขาแล้วสบตำใส่เลย
แล้วก็มาของเขา
บ่ข้าวเบื่อ ตำใส่เลยก็ได้เพราะมันเหนียวเหนียวจักหน่อย
มันบำหอมอยู่
อืม ใส่ตะไคร้เนาะ
ยานางเดียวใส่รถตัวตัวเลียรถตัวเลียว
ใส่ยะนาง
เอาแต่ยานาง
คือขั้นตอนแรกเราก็จะคั่วก่อนเด้พี่น้องคั่ว คั่วไอ้คั่ว คั่วหน่อไม้ให้เหลืองๆนะคะ น้ำหยอดนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือเนาะ คั่วคั่วคั่วสักพักหนึ่งประมาณสี่ห้านาทีแล้วก็จะค่อยแหมเข้าเหลืองเข้าเนาะพี่น้อง บาดนี้เราก็สิ เอาออกล้างน้ำปั้นออก แช่น้ำขาวสะอาดแล้วก็มาข้างหม้อขึ้นต้มพี่น้องเนี่ยต้ม ฟดวบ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 เนาะ เพิ่นไปเก็บหน่อไม้แล้วเพิ่นเห็นเห็ดขอนขาวเพิ่นก็เลยว่ากินแกงเห็ดขอนขาวกับหน่อไม้บ่ว่าซั่น ได้ข้าวปุ้นมาว่าซั่นหมู่ก็อยากกินผู้หนึ่งเพิ่นก็มัก ซั่วใส่ผักกันจองเพิ่นมักกินแบบน้ำยาเรณู เพิ่นอยากได้ มื้อใดเหมาะๆเพิ่นสิพาชวนจัดกินว่าซั่นเพิ่นก็เลยได้บักต้องมาตำ มื้อนั้นก็แบบบ่ได้มีน้ำยาเนาะ แต่ก็ฟ้าวนั่นล่ะพี่น้องย้านเพิ่นยากการยากงานเนาะเพิ่นมีงัวมีหยังอยู่ทุ่ง บ่คือสาวโสดนำหมู่นี้เด้บุ้ยติ <laughs> สาวโสดนำหมู่นี้นี่ล่องลอยเด้พี่น้อง ลางเที่ยหลงซอย <laughs> ล่องลอยไปหลงซอยมื้อเช้านี่สอดผิดซอย โค้งกลับมาอีกตายแล้วพี่น้องข้อยหัวปิ้นหัวขวมไปแล้ว <laughs> ตะนึงว่า งึดหลายเหมาเอาโลดสุรางสุรานนั่นน่ะมาเอาเหมาเอาเพิ่นว่า <laughs> เอ้าก็บ่ล่ะก็ไปเห็นก็อุดหนุนกันคิดฮอดกันว่าซั่นว่าเว้าหยอกกับเลาเนาะแม่ค้า
ควรมากเลย
เขาเจ้าละชวนไปเก็บเห็ดเผิ้งเธอ
โอ้ยไปมาได้ซื้อกินเอา
ปื๊ ดดอกท่อจานท่อหม้อท่อกระทะ
เจ้าขายโลละสองร้อยบ่สอง
สองร้อยห้าสิบบ่
ทำมาเด้อวางสั่นล่ะ
อโซว่าสองร้อยห้าสิบ ว่าซั่นจั่งสิเอาว่าซั่นเพิ่นสั่งไว้อยู่เจ้าของก็บ่ได้กินดอกติ
บ่ได้กินก็ซื้อเอาบ่ได้ไปเก็บ
ก็ซื้อเอาแบบว่าเคยไปอยู่เดะพี่น้องเห็ดเผิ้งถ้ำแหม อุ๊ยแต่ว่าย้าน เธออันไฟไฟมันจะเป็นโพรงแหมพี่น้องภาษาอั่นอีสานเนี่ยว่ามันเป็นโพรงแหมเธอ มันเป็นโพรงโพรงไม้น่ะนะเลื่อยจั่งซี้อยู่ซีอยู่สะพานซีนี่ท่าวังเกิ้งเขาเอิ้นนี่ อยู่ซีเรานี่ล่ะมันสิเลื้อย พันเป็นพันละวันไปคือจั่งแบบ เอาง่ายง่ายว่าเราก็ย้านน่ะนะ <laughs> ก็เลยคิดคิดการไกลไปหลายโพดนะว่าอื้อห่าเงยหน้าขึ้นเห็นแนวอื่นสิเป็นจั่งใดน้อสิก็เลยบ่กล้าไปนำเขาเจ้าแหมพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็ชวนอยู่ ไปไปเอาจักรยานโอ้เอามอเตอร์ไซค์ไปคันนี้ไปจอดไว้ลูกสาว แม่กิโลละเท่าใดเห็ดนั่นข้อยสิซื้อให้กินดอกว่าซั้นคันรถมอเตอร์ไซค์เสียนี่เจ้าถูกเขาเอาไปป่าไปดงนี่เจ้าบ่คิดไปบ่ข้างหน้าว่าซั้นว่ามันโลละสองร้อยอยู่บ่ข้อยสิซื้อให้กินมันว่าเออคันรถเสียมันคุ้มอยู่บ่ว่าซั้นกับเจ้าหมู่นี้แล้วอันตรายเด้อว่าซั้นเขาสั่งมาเขาว่าอย่าไปหาเก็บจอดรถไว้ทั่วทีปทั่วแดนเด้อว่าซั้น
เอาเป่าไว้เด้อหมอจะไว้
หมอแม่หมอก็สิเว้านำหมู่แม่นี่แฮ่งมักไปเดะพี่น้องแต่ว่ารักษาแหน่จักเนาะช่วงว่าหั้นมันโอ้ยหน้าไหม้หมดแล้วพี่น้องแซ่บหลายจนได้ใช้ว่านจระเข้นี่สั่งมาแล้วเนาะกำลังเบาบางลงแหน่อู้ยหน้าไหม้เบิดบ่เคยพ้อแดดอิหยังกะดอกกะเดือปานนี้พี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิแกงแล้วเดะบัดนี้ผู้คั้นเพิ่นก็คั้นอยู่เนาะให้เฝ้าหม้อจั่งใดเธอให้เฝ้าหม้อไว้บ่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเฝ้าเฮ็ดหยังมันก็ฟดบบๆอยู่นี่ล่ะหม้อนั่นใส่เกลือบ่ล่ะจั่งนัวไว้ใส่อยู่ดอกติคือก็บ่ทันได้ถ่ายเพื่อนสาวนี่ต้นนั่นต้นผักขาเด้นี่พี่น้องนี่ฉันบ่ทันได้ถ่ายเพื่อนสาวแหมเพื่อนสาวคั้นยานางจักบาทก่อนนั่น
คนดี
ยังว่าซั้นเพิ่นว่าป๊าดแว่นตาก็ใส่บ่เดี๋ยวนี้คั้นยา
ใช่คนนั้นเสียบเนาะ
บ่ธรรมดาเดะบัดทีนี้
ว่างมันตาบ่ได้
พู้นนะโบ้ยเอิ้นผู้หนึ่งก็ใส่บุ้มๆพู้นเพิ่นส่องเพิ่นเสียขอเวลาห้านาทีเนาะพี่น้องยับก็เป็นป่าแตงเด้อนั่น
มันตัดแล้ว
นี่ก็ นี่ก็เป็นอ่าอิหยัง
แม่นบ่
ไผ่สีนี่ก็เป็นคั้นยะขอสิบนาทีเด้อสิบวินาทีจะลงแล้วแค่ห้านาทีนะคะต่อไปเพื่อนก็จะเอาแกงหน่อไม้ไปแกงแล้วเนาะเพิ่นมาเอายะนางที่หมู่เพิ่นคั้นเนาะนะคะ
ต้มอยู่ ต้มอยู่เถ่า ต้มอยู่เอาแป๊บแป๊บ
ต้มบ๊อบๆอยู่สักคราวหนึ่งก็คือสิได้แกงเนาะเอาพี่น้องเอาจบแค่นี้แหละค่ะขอบคุณที่รับ